ท่านกำลังทำผิดกฎสวรรค์ ข้าผิดไปแล้ว ท่านจงลงไปใช้กรรมด้านล่าง และหวังว่าท่านคงจะสำนึกผิด
นี่สินะเกาะมังกร กว่าจะมาถึง อะ อะโอ้ยอ่ะ เอะ อืม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เรายังไม่ตายเหรอเนี่ย หรือว่าที่นี่จะเป็นถ้ำใต้น้ำตก ต้องใช่ที่นี่แน่ๆเลย แต่ดูแล้วเหมือนไม่เห็นจะมีอะไรเลย แต่ก็เห็นมีรูปประตูอยู่นะ แต่เราจะเข้าไปยังไง
เจ้าเป็นใครกัน มาบังอาจบุกรุกที่นี่
เออคือข้าขอโทษที่เข้ามารบกวน แต่ ข้ามาหาของวิเศษเพื่อไปปราบปีศาจ เจ้าเคยได้ยินชื่อดาบสะกดวิญญาณหรือไม่
สิ่งที่เจ้าตามหาอยู่เบื้องหน้าเจ้านี่แล้ว แต่ เจ้าจะไม่สามารถเข้าไปได้ถ้าไม่ตอบคำถามของข้าซะก่อน กำแพงคุ้มกันพวกนี้แข็งยิ่งกว่าหินทั่วไป ดาบหรืออาวุธใดๆไม่สามารถทำให้มันระคายผิวได้ ทางเดียวที่เจ้าจะเข้าไปได้นั้น เจ้าต้องตอบคำถามของข้าให้ถูกเท่านั้น ถ้าเจ้าตอบไม่ถูกเจ้าก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
ถ้างั้นเชิญท่านถามมาเถอะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแล้วเพราะอะไร
ข้าขอตอบว่า ผู้ที่ตั้งคำถามเกิดก่อนไก่กับไข่ เหตุผลเพราะ ถ้าเขาเกิดทีหลังเขาจะไม่สามารถหาคำตอบหรือคำเฉลยมาตอบผู้ที่เขาถามได้ เพราะฉะนั้นข้าจึงตอบว่าคนตั้งคำถามเกิดก่อนไก่กับไข่
ดีเจ้าตอบคำถามได้ดีคำถามข้อต่อไป อะไรคือสิ่งที่ตัวเจ้าเองไม่เคยเห็นแต่คนอื่นกลับได้เห็น และอะไรที่อยู่คู่กับเจ้ามา ตั้งแต่เจ้าเกิดจนเจ้าตายพวกเจ้ามาแต่ไม่มีใครรู้ว่ามันอายุเท่าไหร่
ข้าขอตอบคำถาม สิ่งที่ข้าไม่เห็นตอนที่เกิดและตาย ก็คือการเกิดการตาย ที่ข้าไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะว่าการที่ข้าเกิดข้าก็ยังเล็กอยู่ข้าไม่สามารถจำความได้และข้าก็ไม่เห็นว่าข้าเกิดมายังไง สอง การตาย ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าตายตอนไหนเหมือนกันเพราะตอนที่ข้าตายไปนั้นลมปราณข้าก็หายไปหมดแล้ว เหลือไว้เพียงแต่ร่างไร้วิญญาณส่วนสิ่งที่อยู่คู่กับพวกข้ามา และเห็นอยู่ทุกวันแต่ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ นั่นก็คือ แสงสว่างและความมืด เพราะตั้งแต่จำความได้มันก็อยู่คู่ตัวพวกเราทุกคนมาตลอดโดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันอายุเท่าไหร่หรืออยู่มานานแค่ไหน เผลอๆอาจจะมากกว่ายุคไดโนเสาร์ด้วยซ้ำไป
ดีมาก เจ้า เจ้าเป็นคนฉลาดมาก และสิ่งที่เจ้าทำมันก็ส่งผลกับตัวข้าแล้ว
เมื่อผู้ใหญ่หนุ่มตอบคำถามจนหมด สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็เปลี่ยนไป
ได้เป็นอิสระสักที เดิมทีแล้วข้าเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ แต่ไปทำผิดกฎน่ะก็เลยโดนสาปให้มาอยู่ที่นี่ เจ้ามาแก้คำสาปให้ข้าแล้ว ข้าก็จะได้กลับไปที่ที่ข้าอยู่สักที แต่ก่อนอื่นข้าจะมอบพลังให้กับเจ้า ดาบสะกดวิญญาณนั้นอันตรายมาก ข้าเตือนเจ้าไว้เลยว่าดาบสะกดวิญญาณนั้นมีวิญญาณล้อมรอบอยู่ห้าตัว ถ้าเจ้าต้องการดาบนั้นจริงๆแล้วก็ จงใช้พลังที่ข้ามอบให้สะกดวิญญาณพวกนั้นซะ เอาละ ข้าต้องไปแล้ว และนี่คือพลังที่ข้าจะมอบให้
เมื่อผู้ใหญ่หนุ่มได้รับพลังจากเทวดาแล้ว เทวดาก็หายไปจากตรงหน้าของเขา ถึงคราวของเราแล้ว อะไรจะเกิดก็คงจะต้องเกิดละ นั่นคงจะเป็นวิญญาณพิทักษ์ดาบ อโหสิให้ข้าด้วยแล้วกัน วิชาสะกดวิญญาณ อัศนีทำลายล้าง รอหน่อยนะลุง กำลังรีบไป ฮ่ รับมือยากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย หมัดเพลิงผ่านวิญญาณ
เอาเรี่ยวแรงมีแค่นี้เองนะ เอาให้มันหนักๆกว่านี้หน่อยเซ แบบนี้ยังไงล่ะ ยังไม่หมด เจ็บตอนนี้มันยังเร็วเกินไป
โอ้โห
เห็นแก่ๆอย่างนี้ไวจริงๆเฮ้อ ใครเขาหันหลังให้ศัตรูกันเล่า ลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งรีบตาย ได้เจอคนคุ้นเคยก็ต้องทักทายกันหน่อย
โอ้ย ยื้อไว้แทบไม่ไหวแล้ว จะตายก่อนไหมเนี่ย โอ้ย เอา เป็นไงเป็นกัน มือเปล่าไม่ไหวก็เครื่องรุนแรงแล้วกันละงานนี้ มา เฮ้อ
ของเด็กๆแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> อ๋อ ดูสิว่าแกจะทนได้อีกสักกี่น้ำ <laughs> พายุเพลิง
น้ำตกวารี เฮียเฮียเนี่ยกำแพงน้ำแข็ง
แบบนี้สิถึงจะมันมือหน่อยถีขาบ้างละ เฮีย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  หัว
ใครจะไปยอมโดนซัดอยู่ฝ่ายเดียวล่ะ คลื่นหิมะน้ำตกวารี ทาราหิมาลัย
ขนาดแก่แล้วยังได้ขนาดนี้ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียวฝีมือแกก็ไม่ได้ตกลงไปเลยนี่ เพียงแต่ว่าสังขารของแก มันเกินที่จะรับไหวแล้วล่ะสิ
สงสัยงานนี้เราจะจบเฮแล้วล่ะสิ อ๋อ แทบไม่มีกำลังที่จะเคลื่อนไหวแล้วลุกขึ้นได้แล้วลุงมาช่วยแล้วย่า
เอาเลยแกจะมากันสักกี่คนก็เข้ามาพร้อมกันเลย <laughs> มาคนเดียวก็จะตายคนเดียวนะคิดดูดีๆ มาเข้ามาพร้อมๆกัน
โอ้ ผู้ใหญ่ เราคงต้องร่วมมือกัน แล้วก็เข้าไปลุยพร้อมกันแล้วล่ะ ฮะยังไงก็ได้ครับลุง ข้ามีแผน ทำตามที่ข้าบอกก็แล้วกัน พร้อมเสมอ ไอ้หมอนี่ไวเป็นบ้าเลยเผลอแป๊บเดียว เล่นซะได้แผลเลย
เป็นอะไรไปไม่กล้าเข้ามาหรือไง ถ้าไม่เข้ามาเดี๋ยวข้าจะไปหาเอง
แยกย้าย ไปตรงด้านหน้าหนึ่งคนด้านหลังหนึ่งคน เริ่ม หมัดมังกรอาคี หมัดมังกรอัคคี ผู้ใหญ่ส่งดาบมา จบกันสักที จงดับสูญไปเถอะ เรื่องราวร้ายๆก็จบลงสักที แล้วนี่ลุงคิดจะทำยังไงต่อเหรอ แล้วดาบนี่ล่ะ ทุกคนต่างมีหน้าที่ ผู้ใหญ่ก็กลับไปดูแลหมู่บ้าน กลับไปดูแลผู้คนเถอะ ส่วนดาบนี้เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง แล้วหลังจากนั้น ข้าก็คงจะใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขในบั้นปลายแล้วล่ะ ขอบใจนะ ผู้ใหญ่ ฉันคนเดียวก็คงจะรับมือไม่ไหว ลุงแสงหลังจากจัดการกับดาบนั้นแล้ว ก็ไม่มีใครเคยได้ยินเรื่องของดาบนั้นอีกเลย ส่วนตัวลุงแสงเองนั้นก็มาใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างสันโดษ ส่วนตัวของผู้ใหญ่หนุ่มนั้นก็อยู่ในหมู่บ้านและปกปักรักษาหมู่บ้านจนหมู่บ้านสงบร่มเย็นเป็นสุข ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามและผู้ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ